แกนหลักของเนื้อเรื่องภายในเกม Genshin Impact นั้นก็คือการที่ตัวเอกอย่างเราได้ไล่ตามหาพี่ชายหรือน้องสาวที่ได้ถูกอโนก็อตพัดพรากไปในตอนช่วงเกมนั่นเองครับ โดยสาเหตุที่ตัวของเอเธอร์และลูมีนั้นเนี่ยได้เดินทางมายังทวีปเทรเวตแห่งนี้นั้น ก็เพื่อที่จะตามหาสถานที่ที่พวกเขาทั้งสองคนนั้นจะสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุข ซึ่งหากมองผิวเผินแล้วเนี่ยครับมันก็เป็นอะไรที่ basic ใช่ไหมครับเนื้อเรื่องแบบนี้พี่ชายตามหาน้องสาวตัวเอง หรือน้องสาวตามหาพี่ชาย ซึ่งตอนจบเนี่ยถ้าเกิดเดาไม่ผิดมันก็น่าจะต้องได้เจอกันอยู่แล้วใช่ไหมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้อง happy ending แต่นั่นมันไม่ใช่เกมเกมนี้ครับ โดยสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของสองพี่น้องเอเธอร์ลูมีนั้นน่าสนใจมากขึ้นไปกว่านั้นก็คือ quest ในบทที่ หนึ่ง ฉากที่ สี่ ครับ ซึ่งเป็นบทที่ตัวเราเนี่ยได้เจอกับฝาแฝดของเราจังๆเป็นครั้งแรกนะ หลังจากที่เล่นมาเป็นระยะเวลาพอสมควรเนาะ ซึ่งฝาแฝดของเรานั้นครับกลับไม่อยากที่จะออกจากโลกใบนี้ไปกับเราครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เหตุผลกับเรานะครับว่าจนกว่าอบิสจะครองบัลลังก์สงครามของเขากับกฎแห่งสวรรค์นั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง โดยคำอธิบายของฝาแฝดของเรานั้นนะครับก็บอกกับเรานะครับว่า Abyss Order นั้นเนี่ยเป็นเหล่าชาวเมือง khaneriah ที่โดนสาปให้กลายเป็น monster นั่นเองครับ ซึ่งจากข้อมูลตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้ทันทีเลยนะครับว่าประเทศที่ล่มสลายไปแล้วอย่าง khaneriah นั้นเนี่ยมีความเกี่ยวโยงอย่างมากเลยเกี่ยวกับ Abyss แต่ทำไมกันล่ะ อะไรกันที่เป็นสาเหตุที่ทำให้สวรรค์เนี่ยต้องลงดาบอันบ้าคลั่งกับเมืองที่ไม่มีแม้แต่เทพเจ้าปกครองอยู่ เนื้อเรื่องตรงส่วนนี้นะครับมันยังคลุมเครือและไม่มีอะไรที่จะมายืนยันได้อย่างแน่ชัดนะครับว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แต่ก็ใช่ว่าทางตัวเกมนั้นจะไม่ได้ให้เบาะแสอะไรกับเรามาเลยซะทีเดียวนะครับ เบาะแสแรกเกี่ยวกับสาเหตุที่ khaneriah นั้นเนี่ยถูกสวรรค์ลงดาบเนี่ยมันก็มาจากหนังสือสายลมและป่าเขาที่ทางตัวเกมนั้นเนี่ยมีมาให้เราตั้งแต่ต้นเกมเลยนั่นเองนะครับ โดยเนื้อหาในหนังสือนั้นก็บอกกับเราอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเหล่านักเล่นแร่แปรธาตุที่ใช้ชื่อว่าโกนั้นตกต่ำลง เนื่องมาจากความโลภและความทะเยอทะยานของพวกเขา อีกทั้ง khaneriah ครับก็ยังมีราชวงศ์ที่มีชื่อว่า Black Sun ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นราชวงศ์ที่คอยปกครองประเทศ khaneriah อยู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้มันเลยทำให้เรารู้นะครับว่า khaneriah นั้นเนี่ยถึงจะไม่มีเทพเจ้าคอยปกครอง แต่พวกเขาก็มีพระราชาที่คอยปกครองอยู่นั่นเองครับ ซึ่งราชวงศ์ Black Sun นะครับก็ได้ล่มสลายไปแล้วพร้อมๆกับประเทศ khaneriah นั่นเองนะ หลังจากที่เกิดการล่มสลายขึ้นครับ ก็ได้มีอสูรจำนวนมากเนี่ยทะลุผ่านกำแพงเมืองออกมาสู่ภายนอก และได้สร้างภัยพิบัติมากมายให้กับทวีปเทรแวตของเรานั่นเองครับ ซึ่งภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อ ห้าร้อย ปีที่แล้วเนี่ยครับ ก็ล้วนแล้วแต่มาจากผลพวงของการล่มสลายของ khaneriah แทบทั้งสิ้น เบาะแสที่สองนะครับจะมาจากเนื้อหาภายใน Artifact Pale Flame ในส่วนของมงกุฎนั่นเองครับ ซึ่งเนื้อหานั้นจะกล่าวถึงความคิดของ Harbinger อันดับที่หนึ่งที่มีฉายาว่า Jester โดยจากข้อมูลภายในนั้นเนี่ยครับค่อนข้างชี้ไปในทางที่บอกว่าตัวของ Harbinger อันดับที่หนึ่งของฟาทุยนั้นครับน่าจะเป็นชาว khaneriah ครับซึ่งเขาได้บอกว่าความสามารถของเขานั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเทียบเคียงได้กับความสามารถของเหล่านักปราชญ์โดยผมเชื่อนะครับว่าเหล่านักปราชญ์เนี่ยก็น่าจะหมายถึงนักเล่นแร่แปรธาตุที่ใช้ชื่อโกนั่นแหละครับตัวของเจสเตอร์นะครับเขาจึงไม่ได้รับความโปรดปรานจากพระราชา ด้วยสาเหตุนี้นั่นเองครับตัวของเจสเตอร์เนี่ยจึงไม่สามารถที่จะหยุดยั้งไม่ให้เหล่าราชาและเหล่านักปราชญ์นะครับอ้าแขนรับความบาปได้ซึ่งไอการอ้าแขนรับความบาปนี้แหละครับก็เป็นชนวนเหตุที่ทำให้เทพเจ้าต้องพิโรธซึ่งมันก็ตามมาด้วยการทำลายล้างอันบ้าคลั่งตามประวัติศาสตร์ที่พวกเราได้รับรู้กันมานั่นเองครับซึ่งหากเรานำข้อมูลตรงสองส่วนนี้มารวมกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่าประเทศ khaneriah นั้นน่าจะมีการทำอะไรบางอย่างที่น่าจะขัดต่อกฎของสวรรค์ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นในตอนนี้มันก็ถูกเรียกว่าความบาปนั่นเองครับซึ่งหากเรานำข้อมูลตรงส่วนนี้ไปสืบต่อนะครับว่าอะไรล่ะที่น่าจะใกล้เคียงที่สุดกับสิ่งที่ถูกกล่าวมาหรือก็คือความบาปนะสิ่งสิ่งนั้นผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการเล่นแร่แปรธาตุภายในประเทศ khaneriah นั่นเองครับไม่ใช่ว่าการเล่นแร่แปรธาตุทั้งหมดนั้นจะผิดต่อกฎแห่งสวรรค์นะครับแต่ใครที่ติดตามเนื้อเรื่องของ Genshin Impact มาโดยตลอดนั้นจะทราบเป็นอย่างดีนะครับว่า khaneriah นั้นเนี่ยมีศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุที่ไม่เหมือนกับที่อื่นเนื่องจากประเทศ khaneriah ครับเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีสิ่งมีชีวิตดังนั้นพวกเขาเนี่ยจึงต้องคิดค้นและพัฒนาการเล่นแร่แปรธาตุที่เกี่ยวกับการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาซึ่งศาสตร์ศาสตร์นั้นเนี่ยก็มีชื่อว่า Art of Chemia หรือศิลปะการเล่นแร่แปรธาตุคีเมียครับซึ่งภายในเกมณเวลานี้นะครับก็มีเพียงอัลเบโดคนเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้ศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุนี้ได้โดยตัวเขานั้นเนี่ยก็ได้เรียนรู้ศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุนี้มาจากอาจารย์ของเขาที่มีฉายาว่าโกเช่นเดียวกันครับดังนั้นเนี่ยอัลเบโดครับก็มีส่วนเกี่ยวข้องทางอ้อมเหมือนกันครับกับประเทศ khaneriah แต่จากเนื้อหาล่าสุดนะครับอัลเบโดเขาก็บอกอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาเกิดมาหลังจากที่ khaneriah เนี่ยได้ล่มสลายไปแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยหากเราจะบอกว่าอัลเบโดน่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับ khaneriah แล้วก็ผมเชื่อว่าเขาไม่น่าจะรู้อะไรนะครับซึ่งก็ใช่ว่าจะมีแต่ศาสตร์เล่นแร่แปรธาตุเท่านั้นนะครับที่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตได้หากเราเนี่ยตามเก็บข้อมูลสิ่งต่างๆที่สามารถ drop ได้จากเหล่า Rune Guard หรือ monster ชนิด Rune Sentinel นะครับไม่ว่าจะเป็น Chaos Core Chaos Aegis Chaos Gear หรือจะเป็น Chaos Oculus หรือไม่ก็ Chaos Device สิ่งเหล่านี้ครับล้วนแล้วแต่เป็นร่องรอยที่บ่งบอกถึงความสำเร็จทางด้านวิศวกรรมของประเทศ khaneriah ได้เป็นอย่างดีนะครับว่าพวกเขาก้าวหน้ามากเพียงใดในความคิดของผมครับผมก็ดูมันสมเหตุสมผลดีนะครับเกี่ยวกับไอ้เจ้าเทคโนโลยีเหล่านี้เพราะสิ่งของเหล่านี้นะครับมันก็น่าจะไปเป็นสิ่งที่ใช้ควบคุมหรือจะไปเป็นแกนพลังงานที่ใช้เพื่อขับเคลื่อนเครื่องจักรเหล่านี้นั่นเองครับโดยที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะได้ไม่ต้องใช้พลังงานธาตุเพื่อมาเป็นเชื้อเพลิงในการจุดพลังงานให้กับเครื่องจักรเหล่านี้นั่นเองนะโดยถ้าหากเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยครับมันก็ดูดีใช่ไหมล่ะครับเพราะว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรที่มันน่าจะเกี่ยวข้องกับความบาปเลยนี่ใช่ครับเพื่อนๆผมเชื่อเหมือนกันนะครับว่าหุ่นยนต์เหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นแก่นหลักที่ทำให้สวรรค์เนี่ยเกิดการพิโรธขึ้นแต่สิ่งที่ทำให้สวรรค์พิโรธจริงๆนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมาจากการทดลองของเรานักเล่นแร่แปรธาตุที่ชื่อว่าโกนั่นเองครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันเป็นอย่างดีแล้วนะครับว่าไอ้เจ้ามังกรดูรินที่ได้สร้างภัยพิบัติให้กับเมืองมอนสเตดเมื่อห้าร้อยปีก่อนนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากฝีมือของนักเล่นแร่แปรธาตุโก คนหนึ่งที่มีนามว่าไรดอเตอร์ซึ่งไอ้ตรงจุดจุดนี้นี่แหละครับที่น่าสงสัยและผมเชื่อว่ามันน่าจะมีความใกล้เคียงมากที่สุดกับสิ่งที่เรียกว่าความบาปครับเนื่องจากภายในทวีปเทรแวตนั้นเนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานธาตุทั้งเจ็ดใช่ไหมครับเรื่องนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วแต่ถ้าหากเราครับสังเกตดูไปที่สิ่งมีชีวิตอย่างมังกรดูลินแล้วเนี่ยพลังที่ออกมาจากตัวของมันนั้นเนี่ยครับมันไม่มีความใกล้เคียงอะไรเลยกับสิ่งที่เรียกว่าพลังงานธาตุซึ่งก็ไม่ได้มีเพียงแค่มังกรดูลินเท่านั้นนะครับที่มีลักษณะแบบนี้ monster ชนิดใหม่อย่างเหล่าหมาป่าริฟฮาวที่ถูกสร้างขึ้นมาจากฝีมือของนักเล่นแร่แปรธาตุโกเนี่ยก็มีพลังงานที่เรียกว่าพลังงานกัดกร่อนแบบนี้เช่นเดียวกันซึ่งถ้าหากใครยังไม่รู้ถึงพลังความน่ากลัวของการกัดกร่อนแล้วก็ผมก็ขอยกตัวอย่างมังกรเพื่อนรักของจงลี่อย่างมังกรอัสดาฮาครับที่ครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยเขาเคยปกป้องหลี่เย่เคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่าผองเพื่อนเซียนของเขาแต่เมื่อตัวของเขานั้นนะครับโดนพลังงานกัดกร่อนครอบงำเข้ามันก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ถึงขั้นที่ตัวเขานั้นเนี่ยพยายามที่จะเข้าโจมตีเมืองหลี่เย่เมืองที่เขานั้นเคยปกปักรักษามาเองกับมือเลยดังนั้นครับการที่นักเล่นแร่แปรธาตุโกเนี่ยได้ใช้วิชาการเล่นแร่แปรธาตุสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานกัดกร่อนขึ้นมานั้นผมก็เชื่อว่าสวรรค์เนี่ยไม่น่าจะอยู่เฉยๆเพื่อรอดูหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่ๆอาจด้วยเหตุนี้เองครับสวรรค์จึงมีคำสั่งเพื่อทำการล้างบางประเทศ khaneriah นั่นเองซึ่งผมก็เชื่อว่ามันยังคงต้องมีตื้นลึกหนาบางมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากดูเหมือนว่าในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็ยังมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพระราชาและเหล่านักเล่นแร่แปรธาตุหรือเหล่านักปราชญ์นั่นเองครับยกตัวอย่างคนที่ไม่เห็นด้วยก็คืออันดับที่หนึ่งของฟาทุยที่ใช้ฉายาว่าเจสเตอร์นะตอนนี้นะครับซึ่งเขาเนี่ยครับไม่มีความสามารถในการห้ามพระราชาและเหล่านักปราชญ์ครับไม่ให้ทำสิ่งที่เขาทำกันอยู่นะซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าหลังจากที่ตัวของเจสเตอร์เนี่ยรอดชีวิตมาได้เขาจะทำอะไรต่อไปแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะร่วมมือกับฟาทุยนะครับแล้วก็กลายเป็นอันดับที่หนึ่งซะด้วยก็ต้องดูกันอีกทีนะครับว่าฟาทุยนั้นเนี่ยมีความต้องการจะทำอะไรกันแน่และพระราชินีของพวกเขาเนี่ยต้องการจะทำอะไรกับสวรรค์อีกทั้งยังมีชาว khaneriah ตัวเป็นๆอย่างเคยะครับที่เขาได้เดินทางมาทำภารกิจบางอย่างที่เมืองมอนสแตดดังนั้นนะครับผมเชื่อว่าชาว khaneriah นั้นเนี่ยก็ยังไม่ถูกล้างบางไปจนหมดอย่างแน่นอนครับรวมไปถึงตัวละครอย่างเดนสเลฟที่เขาก็เป็นชาว khaneriah ที่โดนสาปให้เป็นอมตะเช่นเดียวกันนะซึ่งในการโดนสาปที่ว่านั้นเนี่ยครับก็ไม่ใช่ว่าทุกคนครับจะถูกสาปให้กลายเป็นอมตะแบบเดนสเลฟนะครับเหล่าคนที่ถูกสาปเนี่ยส่วนมากก็จะกลายไปเป็น monster ของอบิสตามที่ฝาแฝดของเราได้อธิบายนั่นเองครับและเรื่องราวล่าสุดของ khaneriah เนี่ยก็ยังมีเรื่องราวของโครงการมนุษย์จำลองที่เป็นต้นกำเนิดของอัลเบโดครับโดยเราก็ยังยืนยันไม่ได้นะครับว่านักเล่นแร่แปรธาตุโกเนี่ยเป็นกลุ่มคนหรือว่ามันคือฉายาของอาจารย์อัลเบโดคนเดียวเลยแต่ผมก็ยังคงเชื่อนะครับว่าโกนั้นเนี่ยน่าจะเป็นฉายาที่มอบให้กับนักเล่นแร่แปรธาตุและคนที่ใช้ฉายานี้ก็ไม่น่าจะมีแค่คนเดียวนะอย่างไรก็ตามครับผมว่าก็คงต้องรอให้ Official เนี่ยเขาอธิบายแล้วก็เปิดเผยเนื้อหาตรงส่วนนี้ออกมาให้เราได้รับรู้นะครับซึ่งเนื้อหาต่อไปในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไร มันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะคาดการณ์ให้มันถูกต้องตรงเป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะมีการพลิกแพลงและสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะอีกทั้งบางทีเนื้อหาข้อมูลหรือว่าเบาะแสต่างๆที่ถูกปล่อยออกมาในเกมณเวลานี้บางทีมันอาจจะเป็นตัวล่อหลอกให้เหล่าผู้เล่นอย่างเราเนี่ยครับคาดเดากันไปในทิศทางที่เนื้อเรื่องมันผิดนะครับเหมือนกับว่ามิโฮโยะกำลังจูงจมูกเราให้เดินไปทางนี้แต่พอปล่อยเนื้อเรื่องออกมาจริงๆเนี่ยมิโฮโยะกลับปล่อยมาอีกแบบนึงซึ่งมันก็ทำให้เราพีคไปมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยผมว่าเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับโดยถ้าหากมีอะไรอัปเดตหรือมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเพิ่มเข้ามาเนี่ยผมก็จะทำออกมาเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ